มาดูต้นที่2นะ อันนี้เป็น Double Delight นะคะ ก็วัดตลอดอะเพราะว่าเราก็คอยดูว่าไม่ให้ดินมัน เป็นกรดมากด่างมาก เราใช้ปุ๋ยเคมีก็ใช้ให้สัปดาห์ละครั้งก็พอ เราก็ใช้ทีละน้อยเป็นพวกละลายช้าได้ยิ่งดี แต่ใช้เป็นหยุมมือนะ ไม่ใช่แบบใส่โรยเต็มที่นะ ค่ะขยับมาแล้ว กดลงไปให้มันลึกๆเลย 6.2 นะ ก็ดี อันนี้เกิดจากการที่เราต้องใส่ ปุ๋ยอินทรีย์พวกขี้ม้า ที่จะให้ค่ากรดด่างที่สมดุล นะ ถ้าเราใช้แต่เคมีมันจะพัง นะคะ เราก็ พยายามใส่เดือนละครั้งก็ยังดีนะ พวกขี้ม้า6.2 โดยประมาณนะต้นนี้อะไรอ่ะ อ๋อ Juicy Terraza นะคะ ถ้าดินดี เพราะว่า ถ้าบำรุงพวกนี้ มันถึงแม้ปุ๋ยมันจะสลายไปแล้วมันก็ผลลัพธ์ยังคงอยู่ระยะยาว ของโบมันจะเป็นสูตรที่ผสมฮิวมิกด้วยนะ ดังนั้นหายห่วงเลย ถ้ามีอะมิโนฮิวมิกอะนะคะ แต่เขาไม่ได้ผสมใส่มั่วซั่วนะ คนที่ทำเขาเป็นคนมีความรู้จบมา ทางสาขาที่เกี่ยวข้อง อันนี้ ต้นนี้วาเลนไทน์ ก็ เลี้ยงต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะให้พุ่มมันใหญ่ เพราะไอ้ตัวนี้ เวลา หน้าร้อนเนี่ยเขาทนได้ เนี่ยก็ประมาณดินดีนะ 6.5 เนี่ยนะคะ